สวัสดีค่ะ ดิฉันอินถวาค่ะ ฝากติดตามเพจเสียงธรรมอินถวา ในการนำธรรมะให้เป็นข้อคิด ข้อเตือนใจในการใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุข ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอินถวาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เรื่องที่หนึ่ง ผู้พูดไม่จริงตกนรก พระพุทธภาษิต อภูตวาที นิรยังอุเปติ โยวาปิกัตตวา นะกโรมีติจาหะ อุโภปิเตเปจะสมาภวันติ นะหีนะกัมมา มนุชชาปารัตถะ ผู้พูดไม่จริงย่อมตกนรก หรือผู้ใดทำแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำ ผู้นั้นทั้งสองเป็นมนุษย์ที่มีกรรมเลวทราม ละโลกนี้ไปแล้ว ย่อมเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า คนพูดไม่จริงก็คือคนพูดเท็จ มุสาวาท คนพูดเท็จมีหลายพวก มีจุดประสงค์ต่างกัน บางคนพูดเท็จเพื่อตลกคะนอง เพื่อให้ได้หัวเราะเฮฮากัน คนฟังก็รู้เหมือนกันว่าเขาพูดเท็จ แต่เห็นว่าเพื่อความสนุกสนานรื่นเริง จึงมักไม่ค่อยถือสาหาความ คนพวกนี้เป็นพวกคะนองปาก อยากจะพูดอยู่เรื่อย พูดอะไรก็ได้ขอให้ได้พูด เมื่อพูดมากเข้า ไม่มีความจริงจะพูด ก็เอาเรื่องโกหกมาพูด ข้อนี้ตรงกับที่คนไทยเราพูดเสมอว่า นอนมาก ฝันมาก พูดมาก โกหกมาก บางคนพูดเท็จเพื่อสินจ้างรางวัล ได้แก่พวกรับจ้าง เขาเป็นพยานเท็จที่เป็นมิจฉาชีพ บาปมากด้วย เพราะทำความเดือดร้อนให้แก่คนบริสุทธิ์มาก พวกนี้เข้าลักษณะที่ว่า ปั้นน้ำให้เป็นตัว บางคนพูดเท็จเพื่อให้เขารัก พวกนี้ได้แก่ พวกประจบสอพร ยกยอปอปั้น เขาไม่สวยก็ว่าเขาสวย เขาไม่ดีตามความรู้สึกของตนก็ชมว่าดี รู้ว่าอะไรเขาชอบก็ชมเชยสิ่งนั้นจนบางทีเขายิ้มในหน้าด้วยรู้เท่าทัน แต่คนพวกนี้หน้าหนาพอ ถ้าไม่ฉีกหน้าแรงจริงๆก็ไม่เจ็บ เอาเรื่องคนนั้นมาพูด เอาเรื่องคนนี้มาว่า รู้ว่าเขาไม่ชอบใคร ก็ใส่ไฟให้แรงเข้า รู้ว่าเขาชอบใคร ก็ระบายสีเสียเฉิดฉายสดใสไปเลย ทั้งนี้ก็เพื่อจุดมุ่งหมายอย่างเดียวคือให้เขารักตน เรื่องไม่เกิดขึ้นจริง ก็ปั้นขึ้นมา เช่นคนนั้นคนนี้เขาว่าคุณ อย่างนั้นอย่างนี้ ผมเดือดดาลจริงๆ เถียงกันเสียแทบแย่ จนเกิดจะวางมวยกันแล้ว หรือผมอธิบายกันเสียแทบแย่ กว่าเขาจะเข้าใจคุณได้ ที่แท้เรื่องไม่จริงทั้งนั้น ถ้าเรื่องจริง ผู้พูดพูดด้วยใจจริง ไม่ถือเป็นเรื่องเสียหาย แต่ต้องระวังเรื่องกาลเทศะด้วย บางคนพูดเท็จเพื่อหักรานประโยชน์ผู้อื่น หรืออิจฉาริษยาเขา หาความใส่เขา เพื่อให้เขาเสียหาย การพูดเท็จอย่างนี้มีโทษมาก แม้ใช้ผู้อื่นไปทำก็เหมือนทำเอง ตัวไม่พ้นบาป ดังเรื่องนางสุนทรี ซึ่งจะแสดงต่อไป บางคนพูดเท็จเพื่อเอาตัวรอด เช่นเด็กพูดเท็จกับพ่อแม่ เพราะกลัวถูกทำโทษ หรืออยากไปเที่ยว แต่ถ้าบอกความจริงว่าไปเที่ยว พ่อแม่ผู้ปกครองจะไม่ให้ไป จึงเลี่ยงบอกว่าไปค้นคว้าวิชาที่บ้านเพื่อนบ้าง ไปที่นั่นที่นี่บ้าง แต่ความจริงนัดเพื่อนไว้ไปดูหนัง ทำผิดแล้ว หากพูดความจริง กลัวถูกลงโทษ จึงพูดเท็จ เช่นทำของในบ้านแตก พ่อแม่ถามว่าใครทำแตก ไม่มีใครรับ มีแต่คำว่าหนูเปล่าทั้งนั้น บางทีก็พ้นตัวไป บางทีก็ถูกตีทั้งชุดเลย การพูดเท็จเพื่อเอาตัวรอดนี้มีมาก เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าของมนุษย์ เพื่อให้รอดอันตราย เป็นสัญชาตญาณอย่างหนึ่ง คือสัญชาตญาณในการหนีภัย สัตว์โลกที่วิ่งหนีอันตราย และวิ่งเข้าหาอาหารเท่านั้น จึงดำรงชีวิตพืชพันธุ์ให้ยั่งยืนอยู่ได้ในโลก นอกจากนั้นต้องสูญพันธุ์ไปหมด คนพูดเท็จมีอีกหลายประเภท พูดมาเท่านี้เห็นว่าพอสมควรแล้ว คนพูดเท็จที่หักรานประโยชน์ผู้อื่น ใส่ความผู้อื่นนี่แหละ ต้องตกนรกอย่างแน่นอน ดังเรื่องต่อไปนี้เป็นอุทาหรณ์ เรื่องประกอบ นางสุนทรี เวลานั้น พระศาสดาประทับอยู่ที่เชตวนาราม เมืองสาวัตถี มีลาภสักการะ ความเคารพนับถือเกิดขึ้นมากแก่พระศาสดา และพระสงฆ์สาวก ส่วนพวกเดรัจฉีนิครนทั้งหลาย เสื่อมลาภสักการะ จึงอิจฉาพระศาสดา หาทางกำจัดโดยวิธีใดวิธีหนึ่ง วันหนึ่งประชุมตกลงกันว่า ควรใช้ผู้หญิงเป็นเครื่องมือทำลายเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาค พวกนั้นมีสาวิกาอยู่คนหนึ่ง รูปสวย เธอชื่อสุนทรี แปลว่างาม พวกเขาขอร้องให้นางสุนทรีไปใส่ร้ายพระพุทธเจ้า เพื่อให้คนเสื่อมความนิยมนับถือ เธอไม่รู้ว่าแผนของพวกเดรัจฉีต้องการเอาชีวิตของเธอ เป็นเครื่องแสวงหาลาภผลให้พวกตน นางสุนทรีรับทำงานนั้น เธอเดินเข้าเดินออกในวัดเชตวันอยู่เป็นประจำ ตอนเช้าเดินออกจากวัด ตอนเย็นเดินเข้าไปในวัด เมื่อคนทั้งหลายถาม นางก็ตอบว่าไปนอนกับพระพุทธเจ้า แต่ความจริง นางนอนในวัดของพวกเดียรถีนิครน ทำอยู่อย่างนี้ชั่วระยะหนึ่ง พวกเดียรถีรู้ว่าบัดนี้เสียงเล่าลือกระฉ่อนไปทั่วเมืองสาวัตถีแล้วว่า นางสุนทรีปาริพาชิกาไปนอนกับพระสมณโคดมทุกคืน พวกเขาได้จ้างนักเลงให้ฆ่านางสุนทรีเสีย แล้วเที่ยวประกาศว่า นางสุนทรีหายไป สองสามวันล่วงไป จึงพากันไปกราบทูลพระเจ้าประเสนทิโกศลว่า นางสุนทรีหายไป สงสัยนางจะถูกฆ่า พระราชาตรัสถามว่า สงสัยใครบ้าง พวกเขาทูลว่า นางสุนทรีอยู่ในวัดเชตวันหลายวันแล้ว พวกเขาไม่ทราบว่าชีวิตของนางยังอยู่หรือไม่ พระราชาทรงอนุญาตให้ไปค้นวัดเชตวัน พวกเขาพาพวกอุปถากไปยังวัดเชตวนาราม ค้นหานางสุนทรี พบที่กองหยากเยื่อที่ทิ้งดอกไม้ใกล้พระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า พวกเดียรถียกศพนางสุนทรีขึ้นเตียง นำไปสู่พระนคร ทูลพระราชาให้ทรงทราบว่า สาวกของพระสมณโคดมฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ที่กองหยากเยื่อ ด้วยคิดว่าจักปกปิดกรรมลามกที่ศาสดาของตนทำแล้ว พระราชาตรัสว่า ถ้าอย่างนั้นพวกท่านจงไปป่าวประกาศให้ประชาชนทราบเถิด พวกเดียรถีพากันไปทั่วนครกล่าวโทษว่า ท่านทั้งหลาย จงดูเถิด ดูกรรมของพวกสมณะศากยบุตร ฆ่านางสุนทรีแล้วหมกไว้ณกองหยากเยื่อในวัดเชตวัน เพื่อปกปิดกรรมอันลามกของพระสมณโคดม แล้วไปยังทวารแห่งพระราชนิเวศอีก พระราชารับสั่งให้พาศพของนางสุนทรีไปยังป่าช้าผีดิบแล้วรักษาไว้ ยังไม่ได้เผา ชาวนครสาวัตถียกเว้นพระอริยสาวกเชื่อเรื่องนี้ แล้วเที่ยวด่าว่าภิกษุทั้งหลาย พวกภิกษุกราบทูลเรื่องแด่พระตถาคต พระพุทธองค์ ให้ภิกษุทั้งหลายกล่าวต่อไปว่า คนพูดไม่จริงย่อมตกนรก ผู้ใดทำแล้วกล่าวว่าไม่ได้ทำ คนทั้งสองพวกนั้นเป็นผู้มีกรรมอันเลวทราม ละโลกนี้ไปแล้วเป็นผู้เสมอกันในโลกหน้า คือตกนรกด้วยกัน พระเจ้าปเสนทิโกศล ยังไม่ปรงพระทัยเชื่อเรื่องที่พวกเดียรถีเที่ยวป่าวร้องว่าศิษย์ของพระพุทธเจ้าเป็นผู้ฆ่านางสุนทรี จึงทรงส่งราชบุรุษออกสืบ ได้ความจริงว่า นางสุนทรีนั้นถูกพวกนักเลงกลุ่มหนึ่งฆ่าตาย โดยรับจ้างพวกเดียรถีแล้วมาซื้อสุราดื่มกันเมามายและคุยกันถึงเรื่องนี้ พระเจ้าปเสนทิโกศล รับสั่งให้พวกเดียรถีเข้าเฝ้าแล้วทรงบังคับว่า พวกเธอจงเที่ยวไปทั่วพระนครแล้วประกาศว่า นางสุนทรีนั้น ข้าพเจ้าฆ่าเอง แต่พวกข้าพเจ้ายกโทษให้แก่พระสมณโคดม ความจริงโทษของพระสาวกพระสมณโคดมไม่มี เป็นโทษของพวกข้าพเจ้าฝ่ายเดียว ส่วนพวกนักเลง ได้รับพระราชอาญาสมควรแก่กรรมของตน